สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรประจำโรงพยาบาลราชพฤกษ์ขอนแก่น วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้ยาพ่น ยาสูดพ่นทางปากที่ชื่อว่า Turbuhaler ค่ะ ซึ่งมีข้อบ่งใช้ในการรักษาโรคทางเดินหายใจ เช่นโรคหืดหรือโรคทางเดินหายใจอุดกั้นค่ะ โดยคลิปวิดีโอนี้จะช่วยให้คุณผู้ชมได้รู้ถึงขั้นตอนการใช้ยาพ่นได้อย่างถูกวิธี เพื่อให้ได้มีประสิทธิภาพและความปลอดภัยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เปิดฝาครอบ Turbuhaler ออก โดยการคลายเกลียวฝาครอบออกค่ะ ขั้นตอนที่สอง ถือหลอดยาในแนวดิ่ง หลังจากนั้นบิดที่ฐานหลอดยาไปทางซ้ายสุดหรือทวนเข็มนาฬิกา และต่อมาให้บิดมาทางขวามือสุด หรือตามเข็มนาฬิกาจนได้ยินเสียงคลิกค่ะ ขั้นตอนที่สาม หายใจออกให้สุดก่อนสูดยา โดยข้อควรระวังอย่าพ่นลมหายใจออกเข้าไปในหลอดยาค่ะ ขั้นตอนที่สี่ จับหลอดยาในแนวนอน จากนั้นแนบริมฝีปากไปที่หลอดยา พร้อมกับสูดลมหายใจทางปากอย่างเร็ว แรงและลึกค่ะ ขั้นตอนที่ห้า นำเครื่องพ่นยาออก หลังจากนั้นปิดริมฝีปากให้สนิทและกลั้นหายใจให้นานที่สุด อย่างน้อย สิบ วินาทีหรือนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ จากนั้นค่อยๆผ่อนลมหายใจออกทางปากอย่างช้าๆ ขั้นตอนที่หก หลังจากสูดยาเสร็จแล้ว สามารถใช้ทิชชู่แห้งหรือผ้าเช็ดทำความสะอาดรอบหลอดยาได้ค่ะ แต่ไม่ให้ใช้น้ำล้าง และปิดฝาครอบหลอดยาให้สนิทค่ะ การใช้เครื่อง Turbuhaler ครั้งแรกสำหรับยี่ห้อ Symbicort จะต้องหมุนฐานไปกลับทั้งหมด สาม ครั้ง หรือจนได้ยินเสียงคลิกทั้งหมด สาม ครั้ง จึงจะสามารถใช้ยาได้ค่ะ โดยเครื่อง Symbicort จะมีวิธีการสังเกตปริมาณยาที่เหลือตรงช่องหน้าต่างข้างกระบอกยา โดยตัวเลขจะลดลงทีละ ยี่สิบ และเมื่อยาหมดจะปรากฏเลขศูนย์และสีแดงค่ะ หากต้องการใช้ยาซ้ำหรือต้องการใช้ยามากกว่าหนึ่งครั้ง ควรเว้นระยะห่างระหว่างกันประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที ก่อนปฏิบัติซ้ำตามขั้นตอนข้างต้นค่ะ ในกรณีที่ยาพ่นมีส่วนประกอบของสเตียรอยด์ หลังพ่นยาทุกครั้ง เราควรบ้วนปากเพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราค่ะ การใช้ยาพ่นให้ถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้ผู้ป่วยได้มีการใช้ยาอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพและเพื่อความปลอดภัยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ
โรงพยาบาลราชพฤกษ์ อบอุ่นเหมือนบ้าน เชี่ยวชาญการรักษา เยียวยาด้วยหัวใจ